อาสวะคืออกุศลธรรมชนิดหนึ่งที่มีสภาพหมักหมมไว้ในขันธสันดาน สันดานก็คือจิตที่ได้รับการอบรมเป็นเวลานานหลายภพชาตินั่นเองค่ะ ในเรื่องนี้นี่นะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ค่ะว่าการละอาสวะมีเจ็ดแบบค่ะท่านผู้ฟัง มีกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ ประการแรกคืออาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการเห็น ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการได้สดับ ได้เห็นพระอริยเจ้า ได้เห็นสัปปุรุษ ได้ฟังธรรมของพระอริยเจ้าของสัปปุรุษ ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้าและของสัปปุรุษ ย่อมรู้ชัดซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกระทำไว้ในใจ และไม่ควรกระทำไว้ในใจ ท่านย่อมไม่กระทำไว้ในใจซึ่งธรรมทั้งหลายที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจ จะกระทำไว้ในใจแต่ธรรมทั้งหลายที่ควรทำไว้ในใจเท่านั้น ธรรมที่ไม่ควรทำไว้ในใจคือเมื่อทำไว้ในใจแล้ว กามาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะเกิดขึ้นและเจริญขึ้น ส่วนธรรมที่ควรทำไว้ในใจแล้ว กามาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะ ไม่เกิดขึ้นและไม่เจริญขึ้นค่ะ ท่านผู้ฟังคะ กามาสวะ คือความติดใจรักใคร่อยู่ในกามคุณห้า คือรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสทางกาย ทำให้จิตใจเศร้าหมองหมกมุ่นกังวลค่ะ ภวาสวะได้แก่ติดอยู่ในภพ ในความเป็นนั่นเป็นนี่เป็นเหตุให้จิตเศร้าหมองหมกมุ่นอยากได้อยู่ร่ำไปนะคะ อวิชชาสวะคือความไม่รู้จักความจริงว่าทุกข์เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ ทางเดินไปสู่ความดับทุกข์เป็นอย่างไร จึงเป็นเหตุให้จิตลุ่มหลงมืดมัว เศร้าหมองค่ะ พระอริยสาวกนั้นไม่กระทำไว้ในใจ ซึ่งธรรมทั้งหลายที่ไม่ควรกระทำไว้ในใจ แต่มากระทำไว้ในใจแต่ธรรมทั้งหลายที่ควรกระทำไว้ในใจเท่านั้น อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดจึงไม่เกิดขึ้น และอาสวะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละไป อริยสาวกนั้นย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างนี้ ดังนี้ เมื่ออริยสาวกนี้กระทำไว้ในใจโดยแยบคายอย่างนี้ สังโยชน์สาม คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาสย่อมละไป ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการเห็น ต่อมาคืออาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการสำรวมค่ะ ภิกษุทั้งหลาย อาสวะทั้งหลาย ส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการสำรวมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ พิจารณาโดยแยบคายแล้ว เป็นผู้สำรวมด้วยการสังวรในอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันเป็นอินทรีย์ที่เมื่อภิกษุไม่สำรวมแล้ว อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำให้คับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุเป็นผู้สำรวมแล้ว อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องทำความคับแค้นและเดือดร้อน จะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการสำรวม ต่อมาค่ะ อาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการเสพค่ะ ภิกษุทั้งหลาย อาสวะทั้งหลายส่วนที่จะพึงละเสียด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงนุ่งห่มจีวร เพียงเพื่อบำบัดความหนาว ความร้อน สัมผัสทั้งหลายอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดด สัตว์เลื้อยคลาน เพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย เธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคบิณฑบาต ไม่ใช่เพื่อเล่น มัวเมา ประดับ ตกแต่ง และเพียงเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้ ให้ชีวิตเป็นไป เพื่อป้องกันความลำบาก อนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ กำจัดเวทนาเก่า ไม่เพิ่มเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น เพื่อความมีอายุดำเนินไปได้ ความไม่มีโทษเพราะอาหารและความอยู่ผาสุกสำราญจะมีแก่เรา เธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงใช้สอยเสนาสนะ เพื่อบำบัดความหนาว ความร้อน สัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน เพื่อบรรเทาอันตรายอันจะพึงเกิดจากดินฟ้าอากาศ และเพื่อความยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา เธอพิจารณาโดยแยบคายแล้วจึงบริโภคยา เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันเกิดจากอาพาธต่างๆ และเพื่อความเป็นผู้ไม่ต้องทนทุกข์เป็นอย่างยิ่ง ข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่พิจารณาแล้วเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพ อาสวะทั้งหลาย อันเป็นเครื่องทำความคับแค้นเร่าร้อน จะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุพิจารณาแล้วเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพอยู่ อาสวะทั้งหลายจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น นี้แล เรากล่าวว่า เป็นอาสวะที่จะละเสียได้ด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพค่ะ ต่อมานะคะ อาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการอดกลั้นค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้ว เป็นผู้อดทนต่อความหนาว ความร้อน ความหิว ความระหาย สัมผัสต่อเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เป็นผู้มีชาติแห่งบุคคลผู้อดกลั้นต่อครองแห่งถ้อยคำอันหยาบคาย และเป็นผู้ที่มีความอดกลั้นต่อทุกขเวทนาในกายที่เกิดขึ้นแล้ว กล้าแข็ง แสบเผ็ด ขมขื่น ไม่เป็นที่สบายใจ หรือจวนจะถึงแก่ชีวิตได้ ข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่อดกลั้นอดทนต่ออาการอย่างนี้ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุอดกลั้นอดทนอยู่ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อน จะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการอดกลั้นแล ลำดับต่อมานะคะ อาสวะที่ละได้ด้วยการงดเว้นค่ะ ภิกษุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ย่อมงดเว้นจากช้างม้าโคสุนัขดุ งูหลักตอขวักหนามห้วยเหวบ่อของโสโครกหลุมอุจจาระ ที่ที่ไม่ควรนั่งไม่ควรไปและการคบเพื่อนที่ลามก อันวินชูชนเพื่อนพรหมจรรย์ด้วยกันทั้งหลาย จัดไว้ในฐานะที่ต่ำทราม ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่งดเว้นด้วยอาการอย่างนี้ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุงดเว้นอยู่ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น นี้เรากล่าวว่า อาสวะทั้งหลายที่จะละเสียได้ด้วยการงดเว้นค่ะ ต่อมาอาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการบรรเทาค่ะ บรรเทาคือไม่รับเอาไว้ในใจ ละเสีย ทำให้สิ้นสุด ทำให้ถึงความไม่มีได้ซึ่งกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก สิ่งอันเป็นอกุศลลามกทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลายข้อนี้เป็นเพราะ เมื่อภิกษุไม่บรรเทา ด้วยอาการอย่างนี้อาสวะทั้งหลายจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุบรรเทาอยู่อาสวะทั้งหลายจะไม่บังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น นี้เรากล่าวว่าอาสวะทั้งหลายส่วนที่จะละเสียด้วยการบรรเทา และอาสวะส่วนที่ละได้ด้วยการเจริญทำให้มาก ภิกษุในกรณีนี้พิจารณาโดยแยบคายแล้ว ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ แล้วอาศัยวิเวก วิราคะ นิโรธ และน้อมไปเพื่อความปล่อย ข้อนี้เป็นเพราะเมื่อภิกษุไม่เจริญด้วยอาการอย่างนี้ อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้นและเร่าร้อนจะพึงบังเกิดขึ้น และเมื่อภิกษุเจริญอยู่อาสวะทั้งหลายอันเป็นเครื่องคับแค้น เร่าร้อนจะไม่พึงบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้นนี้เรากล่าวว่า อาสวะทั้งหลายส่วนที่ละเสียด้วยการเจริญ และสุดท้ายนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้สรุปผลแห่งการปิดกั้นอาสวะทั้งปวงโดยเจ็ดวิธีไว้ดังนี้ค่ะ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดภิกษุละเสียได้ซึ่งอาสวะทั้งหลายอันพึงจะละด้วยการเห็น ด้วยการสังวร ด้วยการเสพเฉพาะสิ่งที่ควรเสพ ด้วยการอดกลั้น ด้วยการงดเว้น ด้วยการบรรเทา และด้วยการเจริญแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นเรากล่าวว่าเป็นผู้ปิดกั้นแล้วด้วยการปิดกั้นซึ่งอาสวะทั้งปวงอยู่ ตัดตัณหาได้ขาดแล้ว รื้อถอนสังโยชน์ได้แล้ว กระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้ว เพราะรู้เฉพาะซึ่งมานะโดยชอบดังนี้แล ที่กล่าวมานี้เป็นอุบายเครื่องละอาสวะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบไว้ให้ค่ะ ท่านผู้ฟังจะใช้แบบไหน ลองพิจารณาดูนะคะ